เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบขัดลอกพสปนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1821 ถึงตอนที่ 1822 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ในชั้นนี้ดูเหมือนจะไม่ยากเกินไปเย่เทียนได้ทำการศึกษาลูกบอลทั้งสองและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะทำการหลอมรวมลูกบอลทั้งสองเข้าด้วยกันภายในตอนแรกนั้นเย่เทียนพบว่ามันยากนิดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาทำการศึกษาลูกบอลมิติและเวลาทั้งสองเขาก็สามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงพลังงานของลูกบอลทั้งสองนี้ได้อย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขานั้นสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของมิติและเวลาได้ในระดับที่มากเพียงพอดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปที่เขาจะทำการหลอมรวมลูกบอลมิติและเวลาเข้าด้วยกันมันควรจะเป็นเพราะที่เรามีพรสวรรค์ปรมาจารย์มิติและเวลาอยู่ดังนั้นเราจึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำการหลอมรวมลูกบอลมิติและเวลาทั้งสองเข้าด้วยกันได้แต่ถ้าเราไม่ได้มีพรสวรรค์ทั้งสองนี้แม้ว่าเราจะต้องการหลอมรวมลูกบอลทั้งสองเข้าด้วยกันแต่เราก็เกรงว่ามันคงจะใช้เวลานานไปอย่างมากกว่าที่เราจะสามารถทำได้เช่นกันเย่เทียนได้ทำการพูดกับตัวเองในแง่ของระดับความสามารถที่แท้จริงถ้าหากเขาไม่ได้มีพรสวรรค์ในการคัดลอกเขานั้นก็เป็นเพียงผู้ตนระดับธรรมดาไปอย่างมากแต่ด้วยพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเย่เทียนจึงได้กลายเป็นผู้ตนที่ท้าทายสวรรค์อย่างที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เย่เทียนได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์ปรมาจารย์มิติและเวลาซึ่งมันทำให้พรสวรรค์ทั้งหมดของเขานั้นทะยานเข้าสู่ระดับสูงสุดของทะเลแห่งโลกได้และเพื่อที่จะผ่านชั้นที่ 6 เย่เทียนไม่ต้องการที่จะใช้เวลาไปถึง1 ปีอาณาเขตเพราะมันเป็นเวลาที่นานเกินไปและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปช้าๆและไม่นานหลังจากนั้นเย่เทียนก็แน่ใจแล้วว่าการหลอมรวมลูกบอลมิติและเวลาของเขาจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงเริ่มพยายามทำการหลอมรวมพวกมันแต่อย่างไรก็ตามเขามีโอกาสทั้งหมด3 ครั้งแม้ว่าครั้งแรกนั้นจะล้มเหลวมันก็ไม่ใช่เรื่องใดอะไรเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่าเย่เทียนได้ทำการควบคุมลูกบอลมิติเวลาทั้งสองและใช้พลังงานของมิติเวลาเพื่อทำให้ลูกบอลทั้งสองนั้นหลอมรวมเข้าด้วยกันและใช้พลังงานมิติเวลาของตัวเขาเองเพื่อทำการควบคุมการเปลี่ยนแปลงภายในของลูกบอลมิติเวลาทำการปกป้องลูกบอลทั้งสองเอาไปมันก็เนื่องมาจากมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมิติเวลาซึ่งมันอาจจะทำให้การหลอมรวมลูกบอลมิติเวลาทั้งสองนั้นล้มเหลวในเวลานี้ลูกบอลเวลาที่มิติเริ่มถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันและห้วงเวลาที่มิติโดยรอบก็เริ่มเกิดการบิดเบือนขึ้นมาภายใต้การควบคุมพลังงานของเย่เทียลูกบอลมิติเวลายังไม่ได้ชนใส่กันแต่มันกำลังทำการหลอมรวมเข้าด้วยกันทีละน้อย ภายใต้กระบวนการดังกล่าวพลังงานแห่งกาลเวลาที่มิติได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนับครั้งไม่ถ้วนและการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั้นก็ได้ถูกจับตามองที่เย่เทียซึ่งเขาพยายามที่จะจัดเรียงมันเป็นขั้นตอนในไม่ช้าลูกบอลมิติเวลาทั้งสองก็ได้หลอมรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นลูกบอลกาลเวลาอวกาศซึ่งการกระทำขั้นตอนดังกล่าวนี้มันก็หมายความว่าเย่เทียนสามารถข้ามผ่านชั้นที่6เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าได้ผ่านการประเมินชั้นที่6และเจ้าสามารถได้รับโทเค็นเพื่อเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันได้จากนั้นโทเค็นที่มีรอยตาบาทาของหอคอยโบราณครึ่งพันก็ได้ปรากฏขึ้นจากห้วงเวลาที่มิติและร่วงหล่นไปในมือของเย่เทียนและด้วยโทเค็นดังกล่าวเย่เทียนจึงสามารถเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันได้ในทันทีเขาไม่รู้ว่ามันมีขอบเขตตำนานสูงสุดกี่คนที่ต้องการเข้าสู่อาณาจักรดาบครึ่งพันแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็ไม่สามารถเข้าไปได้เย่เทียนไม่ได้รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับอาณาจักรดาบครึ่งพันแต่การเดินทางเข้าไปที่แห่งนั้นก็เป็นเรื่องดีเช่นกันหลังจากที่รับโทเค็นดังกล่าวมาแล้วเย่เทียนก็เลือกที่จะทำการทดสอบหอคอยโบราณครึ่งพันต่อไปดังนั้นเขาจะเดินทางมาถึงชั้นที่7และในขณะเดียวกันข้อมูลที่เย่เทียนสามารถข้ามผ่านชั้นที่6ก็ได้ถูกเผยแพร่ที่ด้านนอกของหอคอยโบราณครึ่งพันทันใดนั้นขอบเขตตำนานสูงสุดและเหล่าปรมาจารย์นิรันดร์ข้างๆที่กำลังดูการทดสอบอย่างสนุกสนานก็ถึงกับต้องตกตะลึงก่อนหน้านี้ตอนที่เย่เทียนสามารถข้ามผ่านชั้นที่5ไปได้พวกเขานั้นก็รู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากอยู่แล้วแต่ตอนนี้เย่เทียนก็เป็นคนแรกที่สามารถข้ามผ่านชั้นที่6ไปได้และได้กลายเป็นชนะคนแรกของกลุ่มดังกล่าวที่สามารถข้ามผ่านชั้นที่6ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อไปอย่างมากขอบเขตตำนานสูงสุดก็ได้5หลายคนต่างก็เข้าใจถึงความยากในชั้นที่6แต่เย่เทียนก็สามารถข้ามผ่านชั้นที่6ได้ในเวลาอันสั้นพรสวรรค์เช่นนี้มันน่าสะพรึงกลัวมากเกินไปดังนั้นในเวลานี้หลายคนจึงได้พูดคุยเกี่ยวกับเย่เทียนเย่เทียนผู้นี้คือใครกันข้าเองก็ไม่รู้ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเขาควรจะเป็นผู้หกตนที่ไม่ค่อยเดินทางเข้าสู่ทะเลแห่งโลกมาก่อนดังนั้นชื่อเสียงของเขาจึงไม่ได้โด่งดังมากนักและบางทีเขาอาจจะเป็นลูกชายของปราจารย์นิรันดร์ที่เพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นในทะเลแห่งโลกเป็นครั้งแรกก็เป็นไปได้ถูกต้องแล้วปรมาจารย์นิรันดร์หลายคนจะให้กำเนิดลูกหลานของพวกเขาในบ้านเกิดของพวกเขาเองและลูกหลานของพวกเขาก็จะรับการฝึกฝนภายในอาณาจักรนิรันดร์อีกด้วยและเมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งนี้พวกเขาจะสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วและจะมีความหวังที่สามารถกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์ได้ในอนาคตเพราะสิ่งมีชีวิตที่จะกำเนิดขึ้นในทะเลแห่งโลกนั้นมันจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์ซึ่งมันจะแทบเป็นหนึ่งในพันล้านล้านด้วยซ้ำข้าอิจฉาสิ่งมีชีวิตภายในอาณาจักรนิรันดร์เหล่านั้นจริงๆอิจฉาอย่างนั้นเหรอแต่หากเจ้าถือกำเนิดภายในอาณาจักรนิรันดร์และถ้าหากเจ้าไม่ได้มีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งแม้แต่การเข้าสู่ขอบเขตตำนานสูงสุดมันก็แทบจะไม่สามารถทำได้เลย ขอบเขตตำนานสูงสุดตอนนี้กำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเย่เทียนแต่ตอนนี้เย่เทียนก็เดินทางมาถึงระดับที่7แล้วการทดสอบในชั้นที่7ก็คือความสามารถในการสร้างมันคือการสร้างเทคนิคลับที่ถูกกำหนดตามความต้องการของหอคอยโบราณครึ่งพันเดิมทีเย่เทียนคิดว่ามันเป็นการขอร้องให้สร้างเทคนิคลับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันแตกต่างไปจากที่เขาคิดนิดหน่อยในเวลานี้เย่เทียนกดตัวขึ้นภายในห้องป่าและทันใดนั้นร่างกายหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นออร่าของร่างกายนี้ดูเหมือนจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนักมันเป็นเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่3ซึ่งมันเป็นเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่3ระดับทั่วไปเย่เทียนสามารถชนะฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดายแต่ประเด็นหลักก็คือภายในชั้นนี้เย่เทียนจะต้องสร้างเทคนิคลับและทำไมถึงมีตัวตนอื่นปรากฏขึ้นมาเพื่อทำการต่อสู้เย่เทียนไม่ได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของชั้นที่7มาก่อนเขาได้ยินมันเพียงไม่กี่คำแต่ขอบเขตตำนานสูงสุดคนอื่นเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามการโจมตีหนึ่งครั้งก็อาจจะบอกเขาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตุ้มเย่เทียนได้ใช้สัมผัสของว่างเปล่าทำให้มือของเขากลายเป็นมือสีม่วงขนาดใหญ่และตะรองเข้าไปร่างกายนี้ในทันทีในเวลานี้สัมผัสของว่างเปล่าได้ผ่านทะลุร่างของคู่ต่อสู้และสิ่งที่ทำให้เย่เทียนรู้สึกตกใจก็ได้เกิดขึ้นเพราะคู่ต่อสู้ของเขานั้นไม่รับบาดเจ็บมันไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างแท้จริงไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแม้แต่น้อยมันก็แปลว่าการโจมตีของเขาก่อนหน้านี้มันไร้ประโยชน์อาณาเขตกักขังเวลาที่มิติร่างกายที่แท้จริงนับพันมิติแห่งการฟาดฟันทั้งสามเย่เทียนได้ทำการโจมตีร่างนี้ต่อไปแต่ไม่ว่าเขาจะทำการโจมตีอย่างไรเขาก็ไม่สามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้แต่เมื่อเย่เทียนคิดว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นการเดินบนดูในห้องมิติในเวลาซึ่งเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นแต่ตอนนั้นเองอีกฝ่ายก็ทำการโจมตีเย่เทียนเข้ามาตุ้มเย่เทียนได้ถูกโจมตีแม้ว่ามันจะไม่สามารถทำร้ายเขาได้แต่อีกฝ่ายนั้นมีรูปร่างจริงๆเขานั้นไม่ใช่ภาพมายาอย่างที่เย่เทียนคิดเวลาได้ผ่านไปช้าๆเย่เทียนก็ยังไม่สามารถที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้และคู่ต่อสู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายเย่เทียนได้เช่นกันถ้าหากเป็นคู่ต่อสู้ที่มีระดับพลังต่อสู้ที่เท่าเทียมกันเย่เทียนก็คงจะไม่แปลกใจแต่คู่ต่อสู้ของเขานั้นอ่อนแอไปอย่างมากแต่เขากลับไม่สามารถที่จะทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ซึ่งมันทำให้เขาถึงกับพูดไม่ออกแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็สามารถมองเห็นเบาะแสได้อย่างรวดเร็วนี่จะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยวาจานิรันดร์ครึ่งพันเพื่อให้ร่างกายนี้สามารถเพิกเฉยต่อการโจมตีของเขาได้และยิ่งไปกว่านั้นขอบเขตตำนานสูงสุดทุกคนที่เดินทางมาถึงชั้นที่7จะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีความแตกต่างกันแต่หากพวกเขาต้องการที่จะชนะคู่ต่อสู้บนหอคอยชั้นที่7ไปได้มันก็มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นก็คือการสร้างทักษะลับเพื่อทำการยับยั้งคู่ต่อสู้นั่นเองนี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะสามารถข้ามผ่านชั้นที่7ไปได้ เทคนิคลับแห่งการรับจ้างมันเป็นการสร้างเทคนิคลับที่ถูกกำหนดเอาไว้และนี่ก็คือวิธีการพาดับดังกล่าวเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถสร้างทักษะลับที่สามารถจับจ้างคู่ต่อสู้ได้เราก็เกรงว่าเราคงจะสามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้ภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งมันจะทำให้เราสามารถข้ามผ่านชั้นนี้ไปได้แต่มันก็ยากเกินไปที่จะข้ามผ่านชั้นนี้ไปได้อยู่ดีนอกจากนี้ในหอคอยชั้นนี้มันยังมีกำหนดเวลาเอาไปเรามีเวลาเพียงแค่1 ใน 10 ส่วนของเวลาอาณาเขตเท่านั้นเย่เทียนรู้สึกถึงความยากลำบากของการผ่านชั้นนี้ไปอย่างมากซึ่งมันนั้นเกินความคาดหมายของเขาและเขาก็เกรงว่าในทะเลแห่งโลกแห่งนี้มันควรจะมีผู้ตนเพียงคนเท่านั้นที่สามารถข้ามผ่านหอคอยชั้นที่7ไปได้แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนเขานั้นก็จะทำการลองดูในขณะที่เขากำลังทำการต่อสู้เย่เทียนจะเข้าไปทำการศึกษาสภาพร่างกายของคู่ต่อสู้เพื่อทำการตัดสินหาช่องโหว่ภายร่างกายของคู่ต่อสู้นั่นเองจากนั้นก็จะสร้างได้รับขึ้นมาและด้วยวิธีนี้เย่เทียนจะทำการต่อสู้และสร้างสารที่รับขึ้นมาในเวลาเดียวกันดังนั้นเวลาจึงได้ผ่านไปเช่นนี้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็มีความเข้าใจและเริ่มที่จะสร้างได้รับขึ้นมาซึ่งมันใช้เวลาไม่นานมากนักเทคนิคลับดังกล่าวก็ประสบความสำเร็จดังนั้นเย่เทียนจึงพยายามที่จะทำการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยเทคนิคลับดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายก็ยังไม่รับผลกระทบอะไรเลยดูเหมือนว่าที่รับดังกล่าวนั้นมันยังไม่ถูกต้องในเรื่องราวของดีเย่เทียนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติถ้ามันง่ายไปอย่างมากที่สร้างที่รับที่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้ภายในชั้นนี้ก็คงจะไม่ยากมากนักหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้สร้างที่รับเพื่อที่จะทำการโจมตีคู่ต่อสู้ต่อไปแต่มันไม่ได้มีที่รับได้ที่ได้ผลมากนักหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งในมือของเวลาขอบเขตในที่สุดเย่เทียนก็สร้างที่รับขึ้นมาซึ่งมันเป็นที่รับธรรมดาแต่สามารถทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ชั่วขณะแม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้แต่มันก็สามารถสร้างผลกระทบต่อคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนี่แสดงให้เห็นว่าที่รับนี้ค่อนข้างที่จะได้ผลแต่เขาจำเป็นจะได้ทำการศึกษาและพัฒนาที่รับนี้ต่อไปเขาถึงจะมีความหวังในการสร้างที่รับโจมตีที่ทำให้คู่ต่อสู้นั้นได้รับบาดเจ็บได้หลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเย่เทียนก็ทำการคุ้นคิดเขาค่าว่าเขาจะสามารถทำลายคู่ต่อสู้รายนี้ได้อย่างไรนั่นก็คือเขาจะต้องไม่ผูกมัดกับกฎเกณฑ์ใดๆของโลกภายนอกเขาจะต้องหลุดพ้นออกจากกฎเกณฑ์ประเภทนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถหลุดพ้นได้จริงๆแต่การได้เดินบนวิธีที่แตกต่างและทำการค้นหาบางอย่างมันก็ถือว่าเพียงพอมากแล้วมันก็เช่นเดียวกับแผนที่แห่งเตาในชั้นที่สองกฎเกณฑ์ข้างต้นของมันนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกและดูเหมือนว่าความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีในโลกภายนอกก็จะไม่มีประโยชน์ต่อมันมันเป็นเพียงกฎเกณฑ์เฉพาะที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเราอาจารย์นิรันดร์เท่านั้นและเมื่อเขาลองคิดดูแล วิธีการของอาจารย์นิรันดร์นั้นจะต้องน่าทึ่งไปอย่างมากไม่มีทางที่ว่าเขาจะทำเช่นนั้นโดยไม่ตั้งใจแต่มันจะต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างแน่นอนเราจะต้องหลุดพ้นออกจากพันธนาการดังกล่าวเพื่อทำการก้าวข้ามระดับเข็มกัดของตัวเองเด้เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองเช่นเดียวกับขอบเขตอาจารย์นิรันดร์ที่สามารถควบคุมวิธีต่างๆและสร้างกฎเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมาได้แต่แน่นอนว่าถ้าหากเขาต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากกฎเกณฑ์เขาจะต้องเรียนรู้กฎเกณฑ์ทั้งหมดให้ได้เสียก่อนเขาถึงจะมีความหวังที่จะหลุดพ้นออกจากกฎเกณฑ์เหล่านั้นได้ดังนั้นการทดสอบในชั้นที่7มันไม่ได้มีเพียงแต่การสร้างเทคนิคลับที่มีขอบเขตเหนือกว่ากฎเกณฑ์เท่านั้นแต่มันยังเป็นการทดสอบพื้นฐานของตัวตนดังกล่าวอีกด้วยนี่มันภัยพิบัติชัดๆความยากของมันได้เหลือเชื่อมากเกินไปแต่ก็อย่างโชคดีที่เทียนมีพรสวรรค์ปรมาจารย์มิติในเวลาดูและยังสามารถควบคุมวิธีแห่งเต่าได้หลายร้อยวิธีไม่เช่นนั้นพื้นฐานของเขาก็คงไม่เพียงพอที่จะผ่านชั้นที่7ไปได้ในที่สุด1 ใน 1,000ของเวลาขอบเขตก็ได้ผ่านไปในที่สุดในวันนี้เด้เทียนก็ได้สร้างเทคนิคลับที่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้ในที่สุดแสงแห่งจุดสิ้นสุดพลังโจมตีของแสงแห่งจุดสิ้นสุดนั้นมันไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่ระดับของมันได้หลุดพ้นกฎเกณฑ์ต่างๆไปแล้วถ้าหากดูกันตามปกติจะเห็นว่ามันนั้นมีวิธีแห่งเต่ามากมายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีวิธีเต่าใดๆแม้แต่น้อยด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของเดทีร่างกายของคู่ต่อสู้ก็ได้แตกร้าวและดูเหมือนว่าเขาจะถูกแสงแห่งจุดสิ้นสุดทำการยับยั้งจนสมบูรณ์แต่แน่นอนว่านี่เป็นการเฉพาะในศัตรูในชั้นที่7ของหอคอยโบราณครึ่งพันเท่านั้นแต่แสงแห่งจุดจบนั้นจะไม่สามารถทำลายขอบเขตตำนานสูงสุดได้เพราะแสงแห่งจุดจบไม่ได้มีพลังที่แข็งแกร่งมากนักแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นด้วยความสามารถในการสร้างให้รับดังกล่าวขึ้นมามันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความหวังต่างๆแสงแห่งจุดจบเป็นเพียงการโจมตีอย่างหนึ่งที่ธรรมดาไปอย่างมากดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่สามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่มันก็สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้จริงๆหลังจากนั้นเด้เทียนก็ทำการโจมตีด้วยแสงสุดท้ายต่อไปซึ่งมันได้ทำให้อาการบาดเจ็บของคู่ต่อสู้นั้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆและในท้ายที่สุดแล้วร่างกายของคู่ต่อสู้ก็ได้พังทลายลงและได้กลายเป็นของเปล่าหายไปเย่เทียนสามารถข้ามผ่านชั้นที่7ของหอคอยโบราณครึ่งพันได้สำเร็จข้อมูลที่เทียนสามารถข้ามผ่านชั้นที่7ได้แรกก็ได้ถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งมันได้ทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดดำเนินไปทั่วถึงกับตกตะลึงในทันทีและในเวลาครู่หนึ่งขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนที่ไม่ได้เดินทางมาในที่แห่งนี้ก็เดินทางเข้ามาในที่แห่งนี้ในทันทีหลังจากที่รับรู้ข้อมูลดังกล่าวพวกเขาต้องการเห็นอัจฉริยะที่สามารถข้ามผ่านหอคอยโบราณครึ่งพันในชั้นที่7ไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นรากฐานกระเพาะของเย่เทียนยังไม่ได้เข้าสู่ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4ด้วยซ้ำแต่เขาก็สามารถข้ามผ่านหอคอยโบราณครึ่งพันด้วยรากฐานกระเพาะเช่นนี้ถึงพรสวรรค์ดังกล่าวมันสามารถที่จะกลับขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5ในการข้ามผ่านชั้นที่8ด้วยซ้ำหลังจากได้รับข้อมูลขอบเขตอาจารย์นิรันดร์หลายคนจึงทำการควบแน่นอวตารของตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรีบมุ่งหน้ามาในที่แห่งนี้และในช่วงเวลาสั้นๆปรมาจารย์นิรันดร์ทั้งหมดที่7ตนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านนอกหอคอยโบราณครึ่งพันซึ่งมันได้ทำให้ขอบเขตตำนานหลายคนรู้สึกประหลาดใจในทันทีปรมาจารย์นิรันดร์ส่วนใหญ่นั้นไม่เต็มใจที่จะรับสาวกไปอย่างบ้าแม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะมีพรสวรรค์ที่สูงแต่พวกเขายังไม่เต็มใจที่จะรับสมัครลูกศิษย์มีเพียงปรมาจารย์นิรันดร์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักหรือมีลูกศิษย์อยู่จำนวนน้อยมากดังนั้นพวกเขาจะต้องการที่จะรับสมัครลูกศิษย์ที่มีศักยภาพสูงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในเวลานี้ขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนรู้สึกอิจฉาเย่เทียนไปอย่างมากแม้ว่าเย่เทียนจะไม่ใช่บุตรชายของปรมาจารย์นิรันดร์แต่ในคราวนี้เขาได้รับความสนใจมาจากปรมาจารย์นิรันดร์มากมายดังนั้นศักยภาพของเขาภายในอนาคตนั้นจะไร้ขีดจำกัดและความสำเร็จที่ต่ำที่สุดของเขาก็คือการกลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งค่าและในเวลานี้เย่เทียนก็เดินทางมาถึงชั้นที่8ของหอคอยโบราณครึ่งพันสำหรับการทดสอบในชั้นที่8คืออะไรนั้นเย่เทียนก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยมันไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับชั้นนี้ในโลกภายนอกเหตุผลที่ว่าทำไมขอบเขตในตำนานจึงมีร่างอวตารมากมายแต่เมื่อการทดสอบล้มเหลวความทรงจำทั้งหมดของพวกเขานั้นก็จะหายไปเป็นไปได้ไหมว่าแม้แต่ความทรงจำของร่างกายก็จะถูกลบหายไปเช่นกันคุณจะต้องรู้ก่อนว่าขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนนั้นมีปราจารย์นิรันดร์เป็นผู้ช่วยเหลือพวกเขาหรือแม้กระทั่งซ่อนสมบัติบางอย่างที่แม้แต่ปราจารย์นิรันดร์ก็ไม่สามารถเข้าถึงมันได้ซึ่งนี่มันก็แปลว่าหอคอยโบราณครึ่งพันล้านมีความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใดก่อนหน้านี้เย่เทียนไม่ได้ทราบถึงเหตุผลดังกล่าวแต่ในเวลานี้หลังจากที่ร่างคารอกของเขาเดินทางเข้ามาเย่เทียนก็สามารถเข้าใจเหตุผลได้ในทันทีมันแยกออกจากทุกอย่างอย่างสมบูรณ์เย่เทียนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายคารอกของเขานั้นได้ถูกแยกออกจากร่างกายคารอกอื่นๆโดยสิ้นเชิงราวกับว่าเขานั้นได้ข้ามผ่านเส้นกาลเวลามายังอดีตและอนาคตเขาได้ถูกแยกออกจากเส้นเวลาปัจจุบันโดยสิ้นเชิงดังนั้นเขาจึงไม่สามารถติดต่อกับร่างคารอกอื่นๆได้ปรากฏว่าร่างกายคารอกนี้แต่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ตราบใดที่ร่างกายคารอกนี้ได้ถูกลบหายไปร่างกายคารอกอื่นๆที่อยู่ในโลกภายนอกก็จะไม่รู้เกี่ยวกับมันปรากฏว่าด้วยวิธีการเช่นนี้มันจึงทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดข้อมูลในชั้นที่8เอาไปได้อย่างสมบูรณ์หลังจากที่ข้ามผ่านชั้นที่8ไปแล้วเราก็เกรงว่าเราคงจะถูกห้ามไม่ให้ทำการเผยแพร่ข้อมูลอยู่ดีดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะไม่มีใครพูดถึงมัน เย่เทียนได้คิดกับตัวเองเวลามิติโดยรอบของชั้นที่8นั้นดูมืดมิดและในที่นี้นั้นเงียบไปอย่างมากแต่มาดูเหมือนจะไม่มีอันตรายใดๆแต่ในขณะนี้หอคอยโบราณครึ่งพันก็ได้ทำการกล่าวเตือนขึ้นมาว่าการประเมินในชั้นที่8กำลังจะเริ่มต้นขึ้นถ้าหากผู้ประเมินไม่สามารถทนรับไหวแนะนำให้ทำการทำลายร่างอวตารของตัวเองทำลายร่างอวตารของตัวเองอย่างนั้นหรือเย่เทียนมีข้อสงสัยบางประการหรือว่าในชั้นที่8นั้นมันจะมีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็รู้สึกเตือนดกวิตกกังวลหวาดกลัวความรู้สึกไม่พอใจและอารมณ์อื่นๆอีกมากมายและนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงควรควบคุมอารมณ์ได้อย่างสมบูรณ์ในขอบเขตของเขาและเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอารมณ์เชิงลบโดยที่ไม่ได้ต้องการแต่ในขณะนี้เย่เทียนก็ไม่สามารถทำการควบคุมมันได้จากนั้นจิตดำรงของเย่เทียนก็ได้แสดงออกมาเหมือนกับคนทั่วไปและความคิดที่ทนไม่ได้เช่นความเจ็บปวดก็ได้ห่อหุ้มจิตดำรงของเขาและไม่ว่าเขานั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็สามารถตกตายได้ในขณะนี้และในขณะนี้เย่เทียนก็รู้สึกว่าเขานั้นเป็นเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปและทุกอย่างที่เขามีนั้นแทบจะไร้พลังนี่คือการทดสอบในชั้นที่8อย่างนั้นเลยเป็นไปได้แม้ว่าเสียยะทั้งหมดที่สามารถข้ามผ่านชั้นที่8ไปได้ได้ตกตายลงทั้งหมดดังนั้นความทรงจำของพวกเขาจึงได้ถูกลบหายไปและร่างกายพวกเขาก็ได้หายไปในทันทีหรือว่าการลบความทรงจำคือการป้องกันและผู้ที่ผ่านชั้นที่8ไปแล้วก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับบ้านเราพวกเขาก็ว่าผู้ฝึกตนที่มาในภายหลังจะไม่มีผู้ใดกล้าเข้าสู่ชั้นที่8ในตอนนี้เย่เทียนรู้สึกเจ็บปวดไปอย่างมากอารมณ์ด้านลบตำรวจในเบ็ดทู่กำลังดังไทออกมาจากร่างกายของเขาแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนจำเป็นจะต้องอดทนไม่เช่นนั้นเขาจะตกตายในทันทีแต่ก็โชคดีที่เขาเคยทำการคัดลอกพรสวรรค์มานับพันล้านครั้งและทุกครั้งที่เขารวมรวมพรสวรรค์นั้นจะเจ็บปวดไปอย่างมากดังนั้นเขาจึงมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการต้านทานและเขาก็ไม่รู้ว่าเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตตำนานสูงสุดเตานั้นภายในแม่น้ำแห่งโลกกี่เท่าดังนั้นแม้ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนอย่างน้อยเขาก็ยังมีโอกาสที่จะข้ามผ่านไปได้เวลาได้ผ่านไปช้าๆเย่เทียนก็ยังไม่ได้ออกมาจากชั้นที่8ซึ่งขอบเขตอาจารย์นิรันดร์รายตนนั้นแต่หนักได้ถึงความยากลำบากในชั้นที่8โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบเขตตำนานสูงสุดที่เคยมีประสบการณ์ในการข้ามผ่านชั้นที่8มาแล้วแม้ว่าระดับของจิตดำรงจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับระดับที่8อย่างชัดเจนแต่เป็นไปไม่ได้ที่เจนดงนิรันดร์ขั้นที่8ของข้าแต่สามารถข้ามผ่านชั้นนี้ไปได้มันมีเพียงเจนดงนิรันดร์ขั้นที่8เท่านั้นที่จะสามารถข้ามผ่านชั้นที่8ไปได้แต่ระดับความยากของมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถ้าหากเป็นขอบเขตอาจารย์นิรันดร์ของข้าความยากในการข้ามผ่านชั้นที่8นั้นจะน้อยมากกว่าปกติ10เท่าเย่เทียนอาจจะไม่สามารถข้ามผ่านชั้นที่8ของหอคอยโบราณเครื่องพันต้าแต่การที่เขาสามารถอดทนมาได้ถึงตอนนี้ มันนั้นน่าทึ่งไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะต้องเดินในการข้ามผ่านชั้นที่8ข้าก็จะทำการยอมรับเขาให้เป็นลูกศิษย์ในฐานะศิษย์สายตรงของข้าปรมาจารย์นิรันดร์ผู้หนึ่งได้กล่าวขึ้นมาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเจออะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ